สวัสดีเจ้า สวัสดีนะเจ้า วันนี้ก็ปะเฮาแหมเช่นเคยนะเจ้า Dr. Green นะเจ้าสำหรับวันนี้นะเจ้าเขาก็จะมาแนะนำสินค้าของ Dr. Green วันนี้ที่นำมาเนี่ยก็ยังคงเป็นเครื่องแก้ไฟตกอัตโนมัตินะเจ้า หรือฮ้องแหมจื้อนึงก็คือ AVS AVR หรือว่า Stabilizer นะเจ้าสำหรับใครเนี่ยที่ยังงงๆอยู่นะเจ้าว่ามันคือตัวเดียวกันกอนะเจ้า อันนี้ก็คือตัวเดียวกันหมดเลยนะเจ้าเพียงแค่ว่าเฮาฮ้องกันยังบ่เหมือนกันเนาะว่าจะเป็นเครื่องดูดไฟนะเจ้าหม้อเพิ่มไฟนะเจ้าหรือว่า stabilizer นะเจ้าก็คือเป็นตัวเดียวกันหมดเลยสำหรับใครที่เจอปัญหานี้อยู่เนาะบ่ว่าจะเป็นไฟตกนะเจ้าไฟตกต่ำเนี่ยคือใจกับ ใจงานกับอุปกรณ์ไฟฟ้าบ่ได้เพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็อยู่ปลายสายอยู่แล้วนะเจ้าหรือว่าจะลากสายไกลนะเจ้าสามารถที่จะแก้ไขปัญหานะเจ้าได้โดยหม้อเพิ่มไฟของ Dr. Green นะเจ้าวันนี้ตีมาแนะนำเนี่ยก็จะเป็นรุ่น 10 KVA Microtech รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะเจ้าหม้อแปลงใหญ่โคดรวดใหญ่นะเจ้าแอมป์เต็มวัตต์เต็มนะเจ้าอินเดียแท้100%นะเจ้าสำหรับใครที่มองหาอยู่นะเจ้าต้องมาติ Dr. Green นะเจ้าสำหรับตัวนี้นะเจ้าก็คือสเปคเนี่ยสามารถที่จะรองรับนะเจ้าไฟตกต่ำสุดได้ถึง 90 โวลต์แล้วก็ไฟเกินก็สามารถที่จะรองรับได้ถึง 300 โวลต์นะเจ้าแล้วก็รองรับกระแสได้ถึง 45 แอมป์นะเจ้าตัวนี้ก็จะทำการแบบปรับและเพิ่มไฟอย่างอัตโนมัติแท้นะเจ้ามีหนึ่งหน้าจอแต่ว่าสามารถแสดงสถานะได้2สถานะทั้งไฟเข้าแล้วก็ไฟออกนะเจ้าอันนี้เขาก็สามารถที่จะดูผ่านทางหน้าจอได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยไฟเข้ามาตีเท่าไรนะเจ้าไฟบ้านเขาเนี่ยตกต่อหือนะเจ้าแล้วก็ไฟออกตอนตีหม้อเพิ่มไฟของเขาเนี่ยทำงานแล้วนะเจ้าจะช่วยเนี่ยให้ไฟเนี่ยขึ้นมาได้ต่อหือนะเจ้าแล้วก็จะสามารถเนี่ยให้พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยทำงานได้อย่างเสถียรมากยิ่งขึ้นจากที่เคยใจบ่ได้เลยนะเจ้าปั๊มน้ำเนี่ยเปิดบ่ได้เลยเปิดมาเนี่ยก็คือพังเสียนะเจ้าต้องซื้อใหม่นะเจ้าแต่ว่ามีหม้อเพิ่มไฟของ Dr. Green แล้วเนี่ยก็คือจะสามารถที่จะช่วยได้นะเจ้าเนี่ยคือเครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยทำงานได้อย่างปกติแล้วก็เสถียรนะเจ้า จริงๆแล้วเขาก็มีเป็นรีวิวนะเจ้าจัดหนักนะเจ้าบ่ว่าจะเป็นในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะอันนี้ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้จริงนะเจ้าสำหรับใครเนี่ยที่สนใจที่อยากจะสั่งอยากจะซื้อก็สามารถที่จะทักไลน์เข้ามาได้ ID ไลน์ก็จะเป็น @drgreen นะเจ้าหรือจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์ 0926382366 หรือว่าเบอร์ 0926382229 นะเจ้าก็อย่าลืมนะเจ้า Dr. Green นะเจ้าเครื่องแก้ไฟตกอัตโนมัตินะเจ้าอินเดียแท้วัตต์เต็มแอมป์เต็มนะเจ้าก็ทักเข้ามาสอบถามได้แล้วก็ปรึกษาได้เจ้าขอบคุณเจ้า